การขับเคลื่อนโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าไผ่ โดยการนำของนางพันนาคุณัญญาสกุล หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าไผ่ ที่เป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมในตำบล ผู้นำทำก่อน เป็นผู้นำการปลูกผักสวนครัว ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มต้นที่ตัวเรา ขยายผลให้แก่สตรีในตำบลป่าไผ่จำนวน 14 หมู่บ้าน และดำเนินโครงการ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง เป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้แก่ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าไผ่จำนวน 70 คน ตามปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในโอกาสนี้ นายศิวะธมิกานนท์ นายอำเภอสันทราย ได้มอบป้าย บ้านนี้มีรัก ปลูกผักปลอดภัย พร้อมเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นตัวแทนของหมู่บ้านจำนวน 14 หมู่บ้าน และดำเนินการ Kick Off การปลูกผัก ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ตำบลป่าไผ่ เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2563 แกนนำสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าไผ่ ร่วมกันปลูกผักปลอดภัย และขยายผลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเห็นผลเป็นรูปธรรมในทุกหมู่บ้าน และยังเป็นตำบลที่มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ได้รับพระราชทาน เมล็ดพันธุ์ผักจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 5 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ 15 ครัวเรือน เพื่อนำไปปลูกและขยายผลต่อให้แก่ครัวเรือนอื่นๆ ในหมู่บ้าน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าไผ่ยังได้จัดกิจกรรม ตลาดสตรีแบ่งปันรัก พืชผักปลอดภัย มีกิจกรรม แลก แจก ขาย พืชผักสมุนไพร พืชผักที่ปลูกกันเอง ในตำบลป่าไผ่ เป็นประจำทุกสัปดาห์ ผลการขับเคลื่อนกิจกรรม ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ผ่านมา ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรเป็นคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลต้นแบบด้านการปลูกผักสวนครัวระดับอำเภอ ประจำปี 2563 รางวัลชนะเลิศ การประกวดจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ตามโครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2563 ด้วยความร่วมแรง ร่วมใจ และลงมือทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ขยายผล สู่วัด ครัวเรือน เพื่อสร้างวัฒนธรรม ปลูกพืชผักสวนครัว ให้เกิดการเรียนรู้ สู่การจัดตั้ง กองทุนสตรี กองทุนเมล็ดพันธุ์ ในระดับตำบล สตรีคือกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคม คณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลป่าไผ่